กินทุเรียน กินทุเรียนให้ถูกวิธีกะ
ทุเรียนเป็นของแซ่บ ผู้ใดก็อยากกิน เพราะว่าหน้านี่มันถึงหน้าของมันแล้วนะครับ หมากทุเรียน หมากไม้ราคาแพง หมากไม้ยอดนิยม ทุกคนต้องรู้ เจ้ากะต้องรู้ กินหลายกะบ่ดี เพราะว่ามันมีฤทธิ์ร้อน ที่แน่ๆ อย่าไปกินกะพวกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ การกินทุเรียนให้ถูกวิธี ควรกินควบคู่กับอิหยัง อีสานบ่เจ้าบอก
นี่ของคู่กันคือมังคุดนะครับ โดยที่เพราะว่าไอ้ทุเรียนนี่เป็นผลไม้ที่มีฤทธิ์ร้อนแรง แล้วก็มังคุดก็สิเป็นไอ้ผลไม้ที่เย็นนะครับ ฤทธิ์เย็นนะครับ ก็สิกินควบคู่กัน โดยที่เฮากินทุเรียนจากพูหนึ่ง หรือเท่าใดก็แล้วแต่นะครับ ก็ตามด้วย ควรตามด้วยหมากมังคุดนี่จักสี่ห้าลูกนะครับ นี่ก็สิไปตัดกัน กันสิบาลานซ์กันพอดีนะครับ ระหว่างไอ้ฤทธิ์ร้อนแรงกับฤทธิ์เย็น สองอย่างนี่ควบคู่กัน กินนี่ดีต่อร่างกายเลย บ่มีฮ้อน บ่มีหน
ขออย่างเดียว อย่าไปกินแกล้มหรือว่ากินบวกกับพวกไอ้บักสองซาวหรือ 40 ดีกรีนั่น อย่านะครับ เพราะถ้าไอ้คนที่เคยกินร่างกายเขาต้านอยู่ต้านทนนั่น บ่ว่ากันนะครับ ถ้าคนทั่วไปบ่เคยนั่นน่ะ อย่าไปลองนะครับ อันนี้อันตรายต่อร่างกายอีหลีนะครับ หลายคนถามมาว่าการกินทุเรียนนี่ กินกับผู้ใดจังสิแซ่บวะติ กินกับเมียน้อยหรือเมียหลวงวะติ <laughs> กินมันผู้เดียวดีแหละนะครับ จังสิแซ่บ บ่ต้องมีผู้ใดมาญาติกิน กินให้เบิ่ง เดี๋ยวว่าบ่เชื่อสนอกว่า <laughs> ถ้าเฮากินไอ้นี่เบิดจากพูหนึ่งแล้ว เฮาก็ตามด้วยมังคุดนะครับนี่ ร่างกายของเฮาก็สิอยู่ในความสมดุลพอดีนะครับ บ่ฮ้อนบ่นั่นเกินไป นำความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ ก็กินกะหมากมังคุดนี่ดีที่สุดแล้วนะครับ ดีต่อร่างกาย